ท่านผู้ชม สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนนะคะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบหก นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบหก คุณแม่สาวดำพารวยก็มาที่อำเภอเมืองพลค่ะ นะคะ มาเอา อ่า หัวหมูแล้วก็ไก่ นะคะ แล้วก็ผลไม้เก้าอย่างนะคะ แล้วก็ ดอกไม้นะคะ ผลไม้เก้าอย่างดอกไม้หัวหมูแล้วก็ไก่นะคะ แล้วก็เครื่องบินสองลำ แล้วก็นางลำ แล้วก็ทหาร นะคะ ที่จะไป ถวายยาพ่อปู่อุปหาตราชวงศ์ที่บึงหนองละหานนานะคะ ตอนนี้มาที่อำเภอเมืองพลค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้า ตีห้ายี่สิบสอง นาทีนะคะ คุณแม่ก็จะรีบไปเอาของที่สั่งไว้ลูก ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ แล้วเสร็จวันนี้เนาะลูกเนาะลูกเนาะหลังจากนั้นก็จะได้รับโชครับลาภกันเนาะลูก ขอบอกขอบใจขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับคุณแม่สาวดำนะคะ แล้วก็และทุกเอ่อเรื่องของนกเมื่อวานนี้นะคะ ก็ลูกๆก็ได้คอมเมนต์มาบอกว่านกนั่นคือนกอะไรนะนกหงส์หยก นกหงส์หยก หรือบางคนก็บอกว่าเป็นนกแก้วนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นนกคุม ค่ะ คุณแม่ก็ไม่รู้จักหรอกลูก แต่ทีนี้ว่าหลายๆคนบอกว่าบางคนคอมเมนต์ว่าเป็นนกที่เขาเลี้ยงบินมาว่างั้น นกยังไม่แข็งแรงค่ะ คือคือนกยังน้อยอยู่เลยค่ะ ลูก ไม่พอที่ไม่พอที่จะบินมาจากไหนไกลๆได้ลูก แล้วก็ เมื่อวานนี้คุณแม่ก็ไม่มีอยู่คลิปที่คุณแม่ถ่ายที่ได้มีนก นะคะมัน คือคือนกมีนกตัวใหญ่ที่บินมาใกล้ๆกับรถคุณแม่น่ะ คุณแม่ก็นึกว่าเขาเป็นพ่อแม่กันหรือเปล่า คุณแม่ก็เอานกตัว เอาเจ้าเรียกเงินเรียกทองเนี่ยลูก เอ่อไปวางบนต้นไม้ เขาก็บอกเขาก็ไม่ไม่ไปไม่ลงเขา เขาก็บินได้ทีทีละน้อยๆลูก ไหนล่ะเอามาไหมนี่
เอาอันนั้นเอามาอยู่นั่นแล้ว
อ๋อจ้ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ต้องมาซื้อมาเตรียมหา อ่าทุกสิ่งทุกอย่างไป ถวายญาพ่อปู่ก็วันนี้ เอาจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ พูดง่ายๆว่าตามภาษาบ้านเราว่าไปแก้บนเนาะไปแก้บน ไปแก้บนค่ะ ทีนี้ แฟนคลับที่รักทุกๆท่านคะเมื่อคืนนี้นะคะ หลายๆท่านที่คอมเมนต์มาถามว่าเลขของแม่ย่าตะเคียนนั้นแม่ย่าตะเคียนที่ไหนคุณแม่ก็เขียนไว้อยู่นะลูกว่าย่าย่าตะเคียนที่บ้านน่ะเสาที่เสาบ้านคุณแม่นั่นน่ะ นะลูกย่าตะเคียนที่ที่เสาบ้านคุณแม่นั่นแหละที่ท่านมาให้อ่าแปดเจ็ดเจ็ดนั่นน่ะลูก แล้วทีนี้ตัวเลขนะลูกตัวเลขเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ นะคะเมื่อคืนนี้ ก็มี ก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มี มีมีผีที่ว่าที่ว่ามีผีแม่ลูกอ่อนนะคะ มาเข้าฝันนะคะ มาเข้าฝันบอกว่าอยากจะไปเกิด อยากจะไปเกิดขอให้ช่วยขอขอให้ อ่าพ่อปู่สามแปดเก้านี่ช่วยด้วยว่างั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องไปเอาหัวหมูก่อนลูก เอาหัวหมูก่อน ก็มาให้ตัวเลขนะคะมาให้ให้เลขหมุนสี่ครั้งให้หนึ่งสามห้า เลขรางวัลให้หนึ่งศูนย์สามว่าท่าน เราบอกว่าอยากจะไปเกิดก็เลยมาบอกเลขว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะขออนุญาตจอดตรงนี้ก่อนไปไปหิ้วเอาของก่อนนะลูก ได้ของ ครบแล้วท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแก้บนของยาพ่อปู่อุปหาราชวงศ์นะคะซึ่งสาวดำก็จะต้องพาพ่อปู่ สามแปดเก้านะคะ พาพ่อปู่สามแปดเก้า นะคะแล้วก็มีของ เยอะแยะมากมายหลายอย่างจ้ะ ญาติพี่น้องไปรอจับช่วยกันอยู่ที่ศาล อ่าอยู่ที่ ศาลยาพ่อปู่อุปหาราชวงศ์นะคะ แล้วก็วันนี้สาวดำพารวยก็ จะพา พ่อปู่สามแปดเก้ามาเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ ก็อย่าลืมนะคะบวช บวชพ่อปู่สามแปดเก้าวันที่ยี่สิบหกตอนเช้านะคะ ถ้าใครอยากจะมาร่วม บวชอุปสมบท นะคะมางานอุปสมบทของพ่อปู่สามแปดเก้าก็มาได้เลยนะคะที่บ้านละหารนา ตำบลละหารนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น นะคะซึ่งเราก็คงจะหา โอกาสได้ยากเต็มทีนะคะ ที่เราจะได้อุปสมบทจะได้เป็นเจ้าภาพบวชพ่อปู่สามแปดเก้านะคะอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นครั้งที่ท่านบวชตลอดชีวิตท่าน พ่อปู่ก็เราก็เป็นคนที่ ตั้งมั่นนะคะตั้งมั่นยึดมั่นตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ แล้วก็ท่านก็ มีอุปสรรคกับการเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคประจำตัวเนี่ยแหละค่ะ นะคะก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พ่อปู่ ศรีสุโธท่านบอกนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะ สาวดำก็ รู้สึกตื้นตันใจนะคะรู้สึกคือรู้สึกดีใจก็ตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ที่ จะได้บวชพ่อปู่ สามแปดเก้านะคะซึ่งเป็นการบวชที่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ใครอยู่ใกล้ๆก็มานะคะ มาเป็นเจ้าภาพด้วยกันค่ะ นะคะ แล้วก็บวชแล้วก็ตามที่แฟนคลับบอกนั่นแหละค่ะ เวลาแฟนคลับแนะนำอะไรมาสาวดำก็จะไปปรึกษา พ่อปู่สามแปดเก้านะคะ ซึ่งท่านซึ่งท่านก็บอกว่า อนาคตข้างหน้านะท่านก็ไม่ทราบว่าท่านจะ คือที่สวนธรรมน่ะท่านตั้งใจมามาสร้างอยู่แล้วนะคะท่านตั้งใจมา มาทำมาสร้างให้แล้วเสร็จโดยการที่บอกโชคบอกลาภ นะคะเป็นการทาน สรรพสัตว์ทั้งหลายค่ะ ที่ท่านทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะแต่ว่าแต่ว่าการที่ท่านออกธุดงค์นั้นก็คงต้องแน่นอนค่ะแต่สาวดำไม่ทราบว่าท่านจะออกตอนไหนเนาะ ก็จำเป็นแหละที่ว่าที่สาวดำคิดคิดดีแล้วนะคะได้ทบทวนดีแล้วและคิดดีแล้วถึงได้ปรึกษาลูกๆปรึกษาแฟนคลับทุกคนคุณแม่ก็ เอาเอาเสียงส่วนใหญ่นะลูกนะแต่ไม่มีใครคัดค้านสักคนตามที่คุณแม่อ่านคอมเมนต์ เพราะว่าพ่อปู่ ท่านเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ มีโรคประจำตัวตั้งสามสามโรคนะคะที่แม่เล่าให้ฟังนั่นแหละทั้งโรคหัวใจ ทั้งทั้งท่านเป็นโรคอ่าอะไรปอด แล้วก็เป็นโรคอะไรที่ว่าที่ว่า เอ่อ พอ โรควูบนะคะแต่แต่อันตรายมากที่ท่านเป็นแต่ละโรคเนี่ยสามโรคนะคะ ท่านก็ บอกว่าท่านเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ท่านก็อุทิศถึงได้อุทิศตน นะคะเป็น สาวกขององค์สมเด็จสมสมสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ พวกเราทุกคน เอฟ ซี ทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้มีจิตศรัทธาถือว่าเป็นผู้มีบุญกุศลที่ได้ทำร่วมกับท่านมาตั้งแต่ สมัยในอดีตชาติเนาะคนเราถ้าไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา ก็จะไม่ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูกันอย่างนี้ค่ะจะไม่ได้มารู้จักกันหรอกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะโดยเห็นหน้าเห็นตาหรือไม่เห็นหน้าเห็นตาหรือว่ารู้จักกันในนาม และได้มีช่องทางดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่เป็น อ่า ล้วนแล้วแต่เป็น บุญกุศลที่ได้สร้างร่วมกันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะถึงได้มาพบปะเจอเจอกันและมาช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกันสาวดำคิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่บุญมีบุญบารมีได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราก็ไม่ได้ไปเจอเจอกัน นะคะทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำก็ขอภาวนางวดนี้ขอให้ตัวเลขเข้า นะคะ ขอให้ตัวเลขเข้านะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีลูกคุณแม่เดี๋ยวจะรายงานตัว ตลอดนะลูกนะว่าคุณแม่ไปไหนอะไรยังไง นะลูก แต่ว่าแน่นอนท่านบวชเสร็จแล้วท่านก็อยู่กับหลวงพ่อเกษมนั่นแหละค่ะอยู่กับท่านเจ้าอาวาสอยู่กับเจ้าคณะ อำเภอแวงน้อยนั่นแหละค่ะที่บ้านละหันนานั่นแหละค่ะแต่ว่าที่สวนธรรม ก็ต้องทำกระต๊อบ นะคะซึ่งท่านอยากได้เป็นกระต๊อบที่เป็นมุงหญ้าสำหรับท่านมานั่งสมาธิ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะลูกส่วนน้องนก พ่อปู่สามแปดเก้าเมื่อวานนี้นะคะคือท่านเนี่ยทำพิธีเปิดเนตรนะคะบายสีแล้วท่านก็สวดเปิดเนตรแต่สาวดำก็นั่งล้างไอ้แก้วล้าง ล้างแจกันอยู่ข้างนอก นะคะเสร็จแล้วพอท่านทำพิธีเสร็จนั่นแหละนกน้อยตัวนี้ก็มาเป็นนกเป็นนกที่ยังไม่ได้ อ่าแข็งแรงนะคะเป็นนกน้อยนะคะ ไม่สามารถที่จะบินไปไหนไกลๆได้ค่ะ คงสาวดำคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นนกที่มีคนอื่นเลี้ยงแล้วเขาหลุดมา ถ้าถ้าอย่างนั้นจะต้องเป็นนกที่แข็งแรงที่ว่าบินบินได้ไกลๆแล้วนะคะ อันนี้ยังบินไม่ไกลค่ะ จะเขาจะมาด้วยวิธีไหนกันแล้วแต่แต่สาวส่วนตัวสาวดำคิดว่า คงเป็นบุญวาสนาและ และมันมีอะไรที่แปลกๆนะคะเพราะว่า เขาไม่แข็งแรงแล้วเขาก็ คือเขายังอายุอ่อนอยู่นะคะไม่สามารถที่จะบินไปได้ ไกลถึงขนาดกับว่ามีคนเลี้ยงแล้วบินมานะคะ ค่ะอะไรก็แล้วแต่ลูกคุณแม่ก็จะรายงานให้ทุกคนทราบนี่แหละชีวิตคุณแม่นะลูก ชีวิตคุณแม่อยู่มีความสุขมีกำลังใจก็เพราะ เอฟ ซี นี่แหละลูกเพราะแฟนคลับคุณแม่นี่แหละเพราะคุณแม่ได้พูดได้คุยกับพวกลูกทุกวันเนาะลูกเนาะ ชีวิตคุณแม่ไปไงมาไงก็จะ พูดให้ลูกฟังทุกวันนี่แหละลูก นะ ขอให้ทุกคนโชคดีก็อย่าลืมค่ะเลขตัวเลขนะคะไม่ต้องไปซื้อเยอะลูก มั่นใจตัวไหนก็ใส่มันตัวนั้นแหละลูก ตัวนั้นแหละนะลูกนะอย่าลืมนะเลขที่อ่า อ่าผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเมื่อคืนเนี่ยนะคะ ผีแม่ลูกอ่อนบอกกับพ่อปู่สามแปดเก้าบอกว่าอยากจะไปเกิดนะคะ อยากจะไปเกิด แล้วท่านก็มาให้เลขหมุนสี่ครั้งน่ะหนึ่งสามห้า รางวัลที่หนึ่งท่านพูดอย่างเงี้ย หนึ่งศูนย์สามท่านพูดอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วแม่สาวดำก็ไม่ทราบว่าจะออกหรือไม่ออกแต่ว่าคุณแม่กลับมาพูดให้ลูกฟังตามความเป็นจริงนี่แหละลูกขอโชคดีจ้า